สวัสดีครับ พบกับผมยุทธ บางขวางในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะเล่าถึงคดีของนักโทษประหารรายหนึ่ง ซึ่งก่อเหตุกับหญิงสาวอย่างโหดเหี้ยม จึงถูกรัฐบาลในสมัยนั้น สั่งลงโทษขั้นเด็ดขาดด้วยมาตรา 27 ตามที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม พศ 2521 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ร้อยตำรวจโทไพโรจน์ เนติโกศล ร้อยเวรสภอ.เมือง จังหวัดพิจิตร ได้รับแจ้งจากนายสมัครธรรมากูล กำนันตำบลท่าล่อว่า พบหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตาย ศพถูกหมกอยู่ในไร่อ้อย พื้นที่หมู่ 6 ตำบลท่าล่อ ขอให้ตำรวจไปตรวจสอบด้วย เมื่อทราบเหตุดังนั้น ร้อยตำรวจโทไพโรจน์รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น แล้วนำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่ง เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ก็พบศพหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ในป่าอ้อย ในสภาพร่างกายเกือบเปลือย ที่ท่อนล่างมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศ จนมีแผลฉีกขาด ภายในปากผู้ตายมีถุงผ้าสำหรับใส่เงินและผ้าเช็ดหน้ายัดเข้าไปจนแน่น โดยมีท่อนอ้อยค้างอยู่ในปากด้วยหนึ่งท่อน ที่ศีรษะมีร่องรอยคล้ายถูกของแข็งกระแทกจนบวมปูด จากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่า นางสาวแสวหรือเล็กคุ้มวง อายุ 45 ปี บ้านอยู่หมู่ 1 ตำบลท่าล่อ อำเภอเมืองพิจิตร มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนมจีนหาบเร่ เดินขายทั่วไป ก่อนเกิดเหตุนางสาวแสวได้ออกจากบ้านพัก เพื่อไปซื้อยาที่ตลาดท่าล่อ โดยมีพยานเห็นชายเร่ร่อนคนหนึ่ง ซึ่งขอทานหากินอยู่ในพื้นที่นี้ เดินตามหลังไปห่างๆ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าชายคนดังกล่าวจะก่อเหตุร้าย หลังจากทำการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ได้ส่งศพไปให้แพทย์ผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อนำผลมาประกอบสำนวนคดี ตำรวจสันนิษฐานว่าระหว่างที่นางสาวแสวออกจากบ้านเดินไปตลาด ผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวคงสังเกตเห็นนางสาวแสวเดินไปเพียงคนเดียว จึงเดินตามไป เมื่อเดินผ่านมาถึงไร่อ้อยจุดเกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุได้เร่งฝีเท้าตามนางสาวแสวจนทัน แล้วใช้กำลังฉุดกระชากลากนางสาวแสวเข้าไปในดงอ้อยที่รกทึบ จากนั้นใช้กำลังปลุกปล้ำเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ แต่นางสาวแสวต่อสู้และดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์ ชายคนดังกล่าวจึงทำร้ายร่างกายนางสาวแสวจนศีรษะบวมปูดหมดเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ เมื่อเห็นนางสาวแสวสิ้นฤทธิ์ไปแล้ว ชายคนดังกล่าวได้แย่งเอาถุงใส่เงินไปจากนางสาวแสว แล้วยึดเอาเงินสดไปจนหมด ระหว่างนั้นนางสาวแสวคงพยายามส่งเสียงร้องให้คนช่วยอีก จึงถูกชายคนนี้ใช้ถุงเงินและผ้าเช็ดหน้ายัดเข้าไปในปาก เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องออกมาได้ แต่หญิงสาวพยายามคายถุงเงินและผ้าเช็ดหน้าทิ้ง ผู้ก่อเหตุจึงหักอ้อยออกมาท่อนหนึ่ง แล้วใช้ท่อนอ้อยกระทุ้งถุงเงินและผ้าเช็ดหน้าเข้าไปในปากให้ลึกเพื่อไม่ให้คายออกมาได้ง่ายส่งผลให้ถุงเงินและผ้าเช็ดหน้าเข้าไปอุดหลอดลมไว้จนนางสาวแสวสิ้นสติไป จากนั้นชายคนดังกล่าวได้กระทำย่ำยีนางสาวแสวจนเสร็จกิจแล้วรีบหลบหนีออกมาจากป่าอ้อย ทิ้งร่างนางสาวแสวไว้ในจุดก่อเหตุโดยคิดว่านางสาวแสวคงแค่สลบไป แต่ปรากฏว่าถุงผ้าได้อุดหลอดลมจนแน่นทำให้นางสาวแสวขาดอากาศหายใจจนถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงการสันนิษฐานของตำรวจในเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่แท้จริงนั้นต้องรอผลการผ่าพิสูจน์ศพและต้องรอผลการสอบสวนผู้ต้องสงสัย ซึ่งคาดว่าชายเร่ร่อนขอทานน่าจะเป็นฆาตกรรายนี้ ตำรวจใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถติดตามจับกลุ่มชายเร่ร่อนคนดังกล่าวได้ เมื่อค้นในตัวก็พบเงินสดจำนวนมากคาดว่าเป็นเงินที่ชิงไปจากนางสาวแสวทราบชื่อของชายคนนี้ว่านายแสวงอินปางอายุ50ปี ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและไม่ประกอบอาชีพอะไรนอกจากออกขอทานเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆ ตรวจสอบตามร่างกายพบว่ามีรอยแผลจากการถูกใบไม้บาดมาใหม่ๆ ตำรวจจึงนำตัวนายแสวงไปสอบสวนที่โรงพัก ผลการสอบสวนในเบื้องต้นนายแสวงไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้นไม่ยอมบอกที่มาของเงินและร่องรอยบาดแผลที่พบอยู่บนตัว นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายเดินทางมาร่วมสอบปากคำนายแสวงซึ่งต้องเค้นสอบอยู่นานกว่านายแสวงจะยอมเปิดปากให้การรับสารภาพว่า ตนเป็นผู้ก่อเหตุกับนางสาวแสวจริง ซึ่งตนเห็นนางสาวแสวเดินไปตลาดตามลำพังก็ได้เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นจึงเดินตามไปห่างๆ เมื่อถึงบริเวณไร่อ้อยจุดเกิดเหตุได้เร่งฝีเท้าตามนางสาวแสวไปจนทันแล้วใช้เหล็กเส้นที่ถือติดมือมาตีเข้าที่หัวนางสาวแสวจนร่างทรุดสลบไป จากนั้นจึงลากตัวเข้าไปในป่าอ้อยเพื่อกระทำย่ำยีทางเพศ หลังจากเสร็จกิจแล้วได้ล้วงเอาเงินจากในถุงผ้ามาทั้งหมด เป็นเวลาเดียวกับที่นางสาวแสวทำท่าจะฟื้นขึ้นมา จึงเอาถุงผ้าใส่เงินและผ้าเช็ดหน้ายัดปากลงไปเพื่อป้องกันไม่ให้ส่งเสียงร้อง แต่นางสาวแสวพยายามคายผ้าออกจากปากจึงหักต้นอ้อยออกมาท่อนหนึ่งใช้ปลายอ้อยกระทุ้งผ้าเข้าไปในปากจนลึกทำให้นางสาวแสวหายใจไม่ออกขาดใจตายโดยทิ้งท่อนอ้อยคาปากไว้เช่นนั้นก่อนที่จะหลบหนีออกมาจากดงป่าอ้อยแต่ก็มาถูกตำรวจจับกุมตัวได้ในที่สุด วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม พ.ศ.
2521 ช่วงสาย ตำรวจนำตัวนายแสวงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ พร้อมกับให้ชี้จุดทิ้งเหล็กเส้นที่ใช้เป็นอาวุธตีหัวนางสาวแสว ซึ่งตำรวจได้ช่วยกันค้นหาจนพบ จึงเก็บเหล็กเส้นไว้เป็นหลักฐาน ท่ามกลางไทยมุงหลายร้อยคนที่พยายามจะเข้าทำร้ายขอทานโหดรายนี้ ตำรวจต้องช่วยป้องกันเอาไว้จนการทำแผนเสร็จสิ้น จากนั้นจึงนำตัวไปคุมขังที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง หลังการสอบสวนเสร็จสิ้นได้ฝากขังนายแสวงไว้ที่เรือนจำจังหวัดพิจิตรโดยส่งมอบสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆให้อัยการจังหวัดพิจิตรเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนายแสวงอินปรางต่อศาลจังหวัดพิจิตรต่อไป รวมทั้งส่งมอบสำเนาการสอบสวนทั้งหมดให้กับรัฐบาลเพื่อพิจารณาตัดสินลงโทษเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่สะเทือนขวัญเป็นอย่างมาก วันพุธที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 ช่วงบ่าย พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมานันท์นายกรัฐมนตรีได้อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 27 แห่งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พ.ศ. 2520 โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีและสภานโยบายแห่งชาติได้มีคำสั่งที่ 35/2521 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 ให้ประหารชีวิตนายแสวงอินปางผู้ต้องหาโดยให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการตามคำสั่งนี้โดยเร็วแล้วรายงานให้ทราบโดยด่วน เมื่อกระทรวงมหาดไทยรับเรื่องแล้วได้สั่งการไปที่เรือนจำกลางบางขวางให้เตรียมสถานที่และเจ้าหน้าที่ชุดประหารชีวิตพร้อมไว้ และสั่งการไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรวมทั้งเรือนจำจังหวัดพิจิตรให้ดำเนินการนำตัวนช.แสวงอินปรางซึ่งเป็นนักโทษประหารเด็ดขาดแล้วมาส่งที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีโดยด่วน นายอุดมจิตตาภรณ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพิจิตรรับคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้จัดผู้คุม3นายร่วมกับตำรวจสภอ.เมืองพิจิตรอีก5นายควบคุมตัวนช.แสวงออกจากเรือนจำจังหวัดพิจิตรเดินทางไปเรือนจำกลางบางขวางในเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อทำการประหารตามคำสั่งมาตรา 27 ต่อไป วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2521 เวลาประมาณ 5 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกชัยยุทธเจริญทองสารวัตรปราบปรามสภอ.เมืองพิจิตรพร้อมกำลังตำรวจอีก 4 นายเดินทางไปที่เรือนจำจังหวัดพิจิตรเพื่อร่วมควบคุมตัวนช.แสวงส่งเรือนจำกลางบางขวางซึ่งนายอุดมผู้บัญชาการเรือนจำได้มอบเงินให้นช.แสวงจำนวน 20 บาทโดยบอกว่าให้ไปเป็นค่าใช้จ่าย ผู้คุมของเรือนจำจำนวน2นายนำตัวนช.แสวงขึ้นรถปิกอัพมีนายมนตรีเลิศสอนเป็นคนขับตำรวจจำนวน5นายทำหน้าที่ขับรถติดตามคุ้มกันโดยใช้เส้นทางมุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อรถวิ่งมาถึงสี่แยกวังชมพูก็ได้จอดแวะกินข้าวกัน ระหว่างนั้นนช.แสวงได้ถามขึ้นมาว่า พาผมไปประหารใช่ไหม ตำรวจนายหนึ่งได้ตอบไปว่า พาไปควบคุมที่ลาดยาว นช.แสวงจึงพูดลอยๆขึ้นมาว่า ถ้าประหารผมก็ตาย หลังจากกินข้าวเสร็จร้อยตำรวจเอกชัยยุทธได้มอบเงินให้นช.แสวงอีก20 บาทโดยบอกว่าให้เก็บไว้ใช้ในเรือนจำซึ่งตอนนี้นช.แสวงมีเงินติดตัว40 บาทแล้ว เวลาประมาณ 12 นาฬิกาผู้คุมและตำรวจของจังหวัดพิจิตรนำตัวนช.แสวงมาถึงเรือนจำกลางบางขวางเป็นที่เรียบร้อย โดยมีนักข่าวจำนวนหนึ่งมาดักรออยู่ก่อนแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ขอทานโฉดผู้นี้เพราะเจ้าหน้าที่ของเรือนจำกลางบางขวางรับตัวนช.แสวงเข้าสู่ภายในเรือนจำในทันที โดยนำตัวไปไว้ในหมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งรอเวลาที่จะทำการเบิกตัวมาดำเนินการประหารตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีต่อไป เวลาประมาณ 14 นาฬิกานายอุดมพิริยวิทย์รักษาการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางได้สั่งงดการเยี่ยมญาติและสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาการของเรือนจำดูแลพื้นที่รอบเรือนจำห้ามนักข่าวและบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรือนจำเข้าใกล้แนวกำแพงเรือนจำอย่างเด็ดขาด พร้อมกับให้ทำการแจกจ่ายอาหารเย็นให้กับนักโทษทั้งเรือนจำโดยให้นักโทษทุกคนเร่งรัดทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จเพื่อขึ้นตึกขังเร็วกว่าปกติ เวลาประมาณ 16:30 น.เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกลางบางขวางได้เข้าเบิกตัวนช.แสวงที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งนำตัวมาที่ฝ่ายควบคุมกลางเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆก่อนการประหารชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังของเรือนจำเข้าทำการพิมพ์ลายนิ้วมือนช.แสวงพร้อมกับตรวจสอบประวัติบุคคลรวมทั้งตำหนิแผลเป็นและรอยสักเพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกับในคำสั่งให้ประหารชีวิต จากนั้นได้ให้ทำพินัยกรรมแต่นช.แสวงไม่มีสมบัติอะไร ส่วนเรื่องจดหมายสั่งเสียถึงญาตินช.แสวงขอให้เจ้าหน้าที่เรือนจำช่วยติดต่อญาติในจังหวัดพิจิตร2 คนให้มารับศพด้วย เมื่อมาถึงอาหารมื้อสุดท้ายนช.แสวงตักอาหารกินเพียงนิดหน่อยแล้วดื่มน้ำเย็นและสูบบุหรี่ชนิดมวนต่อมวนเพื่อคลายความเครียด เวลาประมาณ 17 นาฬิกานายถาวรจิตเยี่ยมปลัดจังหวัดนนทบุรีนายหานพันธ์สมบูรณ์ตัวแทนกรมราชทัณฑ์ พันตำรวจโทหม่อมราชวงศ์จิรพันธ์กฤษดากร รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นคณะกรรมการประหารชีวิตและพระมหาคอยกตสาโลจากวัดบางแพรกใต้ได้เข้าสู่ภายในเรือนจำเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของเรือนจำเข้าทำการอ่านคำสั่งประหารชีวิตตามมาตรา 27 ให้นช.แสวงฟังแล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนี้ สำหรับในกรณีที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จะใช้การพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นพี่เลี้ยงได้นำตัวนช.แสวงไปฟังเทศนาธรรมจากพระมหาคล้อยที่ใต้หอรักษาการ7ชั้น ซึ่งได้กล่าวถึงกฎแห่งกรรมโดยที่นช.แสวงนั่งพนมมือรับฟังอย่างสงบ หลังพระเทศจบนช.แสวงควักเงินออกมาติดกัณฑ์เทศ20 บาทอีก20 บาทจะขอไว้ซื้อบุหรี่สูบก่อนถูกประหาร พี่เลี้ยงจึงบอกให้ถวายพระไปให้หมดเพราะได้เตรียมบุหรี่ไว้ให้สูบอย่างเต็มที่แล้วนช.แสวงจึงถวายเงินติดกัณฑ์เทศไปทั้งหมด40 บาทตามที่ได้รับมาในระหว่างการเดินทาง หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วพี่เลี้ยงนำตัวนช.แสวงเดินไปสู่แดนประหารโดยแวะสักการะเจ้าพ่อเจตคุปแล้วเดินต่อไปยังห้องประหารซึ่งต้องเดินผ่านข้างแดนสุทธกรรมไป เมื่อเข้าไปถึงศาลาเย็นใจซึ่งเป็นศาลาแปดเหลี่ยมพี่เลี้ยงให้นช.แสวงนั่งที่เก้าอี้หันหน้าไปทางอุโบสถวัดบางแพรกใต้โดยให้ถือดอกไม้ธูปเทียนพนมมือไว้ พี่เลี้ยงนายหนึ่งนำผ้าดิบสีขาวมาผูกปิดตานช.แสวง จากนั้นพี่เลี้ยงจำนวน3นายได้ช่วยกันประคองตัวนช.แสวงเดินเข้าสู่หลักประหาร นำตัวเข้าไปผูกมัดที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง เมื่อผูกมัดแน่นดีแล้วได้ทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับจุดที่ตั้งของหัวใจ เสร็จแล้วได้เอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารเพื่อใช้ซับเลือดที่จะไหลเจิ่งลงมา แล้วแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ พลเล็งปืนได้เข้าทำการบรรจุซองกระสุนแล้วส่งกระสุนเข้ารังเพลิงโดยเข้าห้ามไกไว้ จากนั้นได้เล็งศูนย์ปืนแบ็กมันให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัวแล้วทำการยึดปืนให้ติดแน่นอยู่กับแท่น นายปฐมเครือเพ่งเพชฌฆาตมือหนึ่งของเรือนจำกลางบางขวางเข้าตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าตรงดีแล้วได้ยืนตรงทำความเคารพไปที่หลักประหารเพื่อเป็นการขออโหสิกรรม แล้วแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงได้สะบัดลงมาเสียงปืนดังขึ้นจำนวนหลายนัดกระสุนเข้าเป้าทุกนัดทำการประหารเมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.เศษ หลังจากปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที แพทย์และพี่เลี้ยงเข้าไปตรวจดูร่างของนช.แสวงที่หลักประหาร แพทย์พบว่านช.แสวงยังไม่สิ้นใจ พี่เลี้ยงจึงแจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบ หัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้เพชฌฆาตทำการยิงซ้ำอีกหนึ่งชุด เมื่อพร้อมแล้วธงแดงก็ได้สะบัดลง เสียงปืนแบ็กมันดังสนั่นขึ้นอีกหลายนัด รวมกระสุนที่ใช้ในการประหารครั้งนี้ทั้งสิ้น 20 นัด เมื่อพี่เลี้ยงและแพทย์เข้าไปตรวจดูที่หลักประหาร ก็พบว่านช.แสวงได้สิ้นใจไปแล้ว หัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้นำร่างนช.แสวงลงจากหลัก พี่เลี้ยงนำนช.แสวงลงนอนคว่ำหน้าไว้ที่หน้าหลักประหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขัง เข้าทำการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เสร็จแล้วได้ปิดห้องประหารทิ้งศพไว้หนึ่งคืน เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ นช.แสวงอินปราง อายุ 50 ปี นับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวาง รายที่ 216 ครับ